สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องกฎเกณฑ์อันใหม่นะครับของโฆษณาในสตรีมนะครับซึ่งมันก็มีการแจ้งมาแล้วแหละตอนเช้านะครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนเช้าอ่ะผมทำคลิปแล้วก็ดีใจเรื่องตัวคลิปเดียวก็เลยลืมทำคลิปนะฮะอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับอ่ะตอนนี้ก็เพิ่งว่างนะเพื่อนๆนะเพิ่งว่างนะครับ อ่านะฮะก็มาดูกันเลยนะครับว่าโฆษณาในสตรีมเขาอัปเดตเรื่องอะไรนะครับ นี่เลยเพื่อนๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูข้อมูลหลังบ้านจริงๆนะครับ นี่อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตมีแค่นี้เพื่อนๆไม่มีมากกว่านี้มันมีแค่นี้ นะครับผมเห็นเพื่อนแชร์เยอะมากหลายช่องด้วยนะครับแชร์ แล้วก็ พูดนอกเหนือจากนี้ด้วยเพื่อนๆทำผมก็ยังงงว่าเฮ้ยแล้วจะพูดนอกเหนือจากนี้เพื่อ เขามีข้อมูลหลังบ้านมาให้แค่นี้อย่าใส่ไข่เยอะนะครับครีเอเตอร์มือใหม่จะหัวหมุนกันช่องนี้ก็พูดแบบนี้ช่องนี้ก็พูดแบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยกฎเกณฑ์มันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วก็ไม่มีใครเอาหลังบ้านออกมาดูเลยอ่ะเพื่อนดูนี่อันนี้คือข้อมูลอัปเดตโฆษณาในสตรีม ของจริง มีเนื้อหากี่บรรทัดเนี่ยห้าบรรทัดหกบรรทัดนิดๆห้าบรรทัดเลยกันห้าบรรทัดเพื่อนอ่านไปพร้อมกันนะครับเขาบอกว่าอัปเดตเกี่ยวกับโฆษณาในสตรีมรายได้จะอิงตามยอดดูของวิดีโอที่เข้าเกณฑ์ของคุณ โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ห้ามกราคมเมื่อใช้งานโฆษณาในสตรีมต่อไปแสดงว่าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มันมีแค่นี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะใส่ไข่อะไรมันมีแค่นี้จริงๆเพื่อนมันมีแค่นี้นะครับก็คือรายได้จะอิงตามยอดดู ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือ อิงตามยอดดูใช่ไหมเราก็ทำคลิปยังไงก็ได้ให้เพื่อนๆดูคลิปกดดูคลิปเรา แค่นั้นเองนะครับและผมก็จะมาเพิ่มเติมนะครับว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เพื่อนมาดูคลิปเรานะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันจะใช้เกณฑ์อะไรไม่รู้แหละนะครับนะฮะมันเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับเพื่อนเออแล้วแล้วเราอ่ะเราอ่ะนะครับเจ้าของช่องเนี่ยครีเอเตอร์เนี่ยนะครับ เราจะทำคลิปยังไงล่ะให้เพื่อนๆมากดดูนะครับมันก็จะไปเข้า ข้อมูลที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆทั้งหมดนั่นแหละนะครับแต่มีอยู่เรื่องนึงที่ผมพูดย้ำบ่อยมากเรื่อง ทั้งในโฆษณาไอ้ไม่ทั้งในไลฟ์สดพูดบ่อยมากก็คือเรื่องปก เรื่องปก มันจะมาที่กฎตัวนี้ รายได้จะอิงตามยอดดูถ้าปกคุณมันไม่น่าสนใจทำคลิปแบบโอ้ยเนื้อหาแบบน่าสนใจมากแต่ปกมันไม่น่าดู เราไม่รู้หรอกว่าเวลาเราอัปโหลดคลิปลงไปใน Facebook แล้วเนี่ย ระบบเนี่ยมันจะไปเลือกปกให้เราช่วงไหนนะครับผมก็เลยจะย้ำกับเพื่อนว่าปกปกปกนะครับ ใครที่ได้เหรียญน้อยก็ปก ใครที่ได้ยอดวิวน้อยก็ปก นะครับและไอ้รายได้ตัวนี้ที่อิงตามยอดดูของวิดีโอนะครับก็ปกนั่นแหละเพื่อนๆปกเรื่องเดียวเลยนะนะครับคือให้เราทำปกให้น่าสนใจดึงดูดครีเอเตอร์ดึงดูดเพื่อนๆดึงดูดคนที่เล่น Facebook ให้มากดดูคลิปเราให้ได้นะครับ เรื่องปกสำคัญมากปกเป็นประตูบานแรกที่จะดึงเชิญเพื่อนๆเข้ามาที่บ้านเรานะครับถ้าปกมันไม่น่าสนใจเราไม่มีการทำปก เชื่อแม้คลิปเนื้อหาคุณจะดีอ่ะคนอื่นไม่ดู เลื่อนทิ้งเลยเลื่อนทิ้งนะครับ นะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงนะครับ บางคนอ่ะอัปโหลดคลิป เสร็จปัดตูดนี้เลย โดยที่ไม่โดยที่ไม่มากดดูในมุมมองของคนอื่นอ่ะมันจะมีเมนูนึงเมนูนี้ นะครับทุกคนสามารถกดได้นะมันเป็นเมนูของคนอื่นที่มาเห็นคลิปเรานะครับว่าเฮ้ยเมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยคนอื่นจะมาเห็นหน้าตาคลิปเรายังไงและปกมันจะถูกล็อก จะถูกเลือกแบบไหนนะครับ อืมนะฮะแล้วก็ปกนี่แหละ ในการอัปโหลดคลิปยาวนะครับที่เป็น stream เนี่ยที่เราต้องการโฆษณาใน stream นะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะไปอัปโหลดผ่าน Google Chrome เพราะแอป Facebook มันไม่สามารถเลือกปกจากที่เราออกแบบปกจากข้างนอกอัปโหลดลงไปได้หรือเลือกช่วง ในเนื้อหาของคลิปว่าเราจะเอาช่วงไหนของเนื้อหาของคลิปในการเป็นปกมันทำไม่ได้นะครับนี่แหละผมก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆไปอัปโหลดผ่าน Google Chrome นะครับใครที่ฟังคลิปจนมาถึงตอนนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดคลิปนะครับผมมีการทำคลิปไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับการอัปโหลดคลิปนะผ่าน Google Chrome เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือก ปกจากช่วงในเนื้อหาคลิปได้หรืออัปโหลดปกจากทางโทรศัพท์ของเพื่อนได้นะครับผมสอนแบบละเอียด ไม่มีช่องอื่นสอนช่องผมช่องเดียวนะครับเออใครจะเอาเรื่องนี้ไปทำเป็นคอนเทนต์ผมยินดีนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะทุกเรื่องที่ผมเอามาแชร์ทำเป็นคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถ นำไปทำเป็นคอนเทนต์สอนเพื่อนๆต่อได้นะครับผมไม่หวงนะผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะทำเป็นนะฮะมีรายได้ระยะยาวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ระยะสั้นนะนะครับเออนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากหรอกก็คือจะมาให้เพื่อนดูเรื่องกฎแหละนะครับเพื่อนๆผมเห็นหลายๆกูรูเนี่ยโอ้โหใส่ไข่กันซับเปื่อยอ่ะเพื่อนนะครับซึ่งมันมีอยู่แค่นี้นะครับอย่าพูดอะไรที่มันแหวกแนวไปไกล มันไม่มีข้อมูลข้อมูลอื่นมันมีแค่นี้นะครับและผมก็จะไม่ไปไกลผมก็จะมีแค่นี้แต่ผมก็คือจะมาเสริมเรื่องปก เรื่องเดียวนะครับโอเคคลิปนี้ก็ก็มีแค่นี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ